สวัสดีครับ ติดตามการรายงานข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกากับผมสรายุศิริพลับครับ มาเริ่มต้นกันด้วยการรายงานภาพบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติของกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สวนวชิระเบญทัศน์โดยคุณมัชชิมาบุญโสมครับ
ตลอดทั้งวันของการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟในขณะนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็ยังคงมีผู้ปกครองนะคะ พาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันค่ะ
พี่นัทเสื้อเพลง
อ่ะ
สำหรับในจุดนี้เองค่ะก็เป็น
อย่างอื่น
อ่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วง
มีวันนี้เราแจกแจกหมดทุกอย่างยกเว้นเจ้า
อ่ะ
เช้าค่ะจะเห็นว่านะคะมีผู้ผู้ปกครองค่ะพาน้องๆนะคะมาร่วมกิจกรรมค่ะ
หน้าที่ ขอเป็นเดือน
ตรง
อ่ะ
กุมภา
นี้ก็จะ
กุมภา
ก่อนนะคะ
มีการให้น้องๆค่ะเล่นเกมต่างๆค่ะจากการ
อ่ะแบงค์ยี่สิบขึ้นมาครับแบงค์ยี่สิบขึ้นมา
ทายคำถามค่ะ จากการหาสิ่งของในตัวนะคะ เพื่อที่จะมาแลกกับรางวัลค่ะ ก็จะเห็นว่ามี
นะครับ ตอนนี้นะครับตามเต็นท์นะครับมันมีเด็กนะครับที่ขโมยจักรยานตามเต็นท์ที่เขาจัดซุ้มเกมนะ
ประชาชนนะคะให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ผู้ปกครองนะคะ ต่างให้ความสนใจพาบุตรหลานนะคะมาร่วมกิจกรรมค่ะ นั่นก็คือการฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวโดยทางสถานีโทรทัศน์ MetroTV โทรทัศน์มหานครนะคะ ก็ได้มีการจำลองสถานีออกอากาศค่ะ มาให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกพูดฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวค่ะ จะเห็นได้ว่ามีผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยในบูธนี้นะคะก็จะมีวิทยากรค่ะ ทั้งผู้สื่อข่าวนะคะ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวค่ะ มาคอยให้คำแนะนำน้องๆนะคะ น้องๆก็จะได้ฝึกค่ะ ประกาศข่าวแล้วก็การออกอากาศนะคะ ก็จะมีการจำลองอุปกรณ์ต่างๆค่ะ มาให้น้องๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งนอกจากบูธของ MetroTV นะคะ จะได้รับความสนใจจากเด็กๆแล้วค่ะ ในบูธอื่นๆนะคะ ก็ยังมีผู้ปกครองค่ะ พาบุตรหลานนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่าในขณะนี้ทุกหน่วยงานค่ะ ก็ระดมนะคะของเล่นนะคะ รวมไปถึงของขวัญต่างๆค่ะ มามอบให้แก่เด็กๆในช่วงของเทศกาลวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งนี่ค่ะก็คือบรรยากาศที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะคะ ที่ทางทีมข่าว MetroTV ได้นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ กลับไปยังสถานีค่ะ
ขอบคุณมัชชิมาด้วย